14 ถึง 21 ตุลาคมนะคะ 2568 เป็นแรนดอมดูว่าไฮไลท์ที่ไพ่กำลังจะสื่อสารถึงคุณที่ผ่านมาชมคลิปนี้อย่างไรบ้าง ฝากกดติดตามนะคะ <coughs> ขออภัยค่ะ กดไลค์กดแชร์นะคะ ให้แม่หมอกับพี่ไพ่ด้วย อยากที่จะดูดวงส่วนตัวจิ้มได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอหรือทักที่ข้อความเพจนะจ๊ะ ทีนี้แม่หมอจะถอดไพ่ทั้งหมดนะคะ 6 ใบแล้วมาดูไฮไลท์กัน ป๊าดราชินีแสนสวยผู้ใจดีผู้มีเมตตานะคะ ตาม10 เหรียญนะคะ การเงินพุ่งกระฉูดเลยอาทิตย์นี้ นะคะ ระวังให้ดีค่าใช้จ่ายนะคะ ค่าใช้จ่าย นะอย่าซื้อของตามอำเภอใจเด้อนะ ว้าว ตำแหน่งของการเงินเนี่ยคือปังปัวมาจากไหนมาจากงานอ่ะคุณถูกปกป้องด้วยสัญลักษณ์แห่งโชคลางนะคะ บอกเลยว่ามีโชคเข้า ลางสังหรณ์ค่อนข้างแม่นนะ คิดอะไรจะเป็นไปตามนั้นนะอาทิตย์นี้เด้อนะคะเพราะเซนส์มานี่แรงจริงนะคะคิดสิ่งใดจะเป็นแบบนั้นนะคะคาดหวังอะไรจะเป็นไปตามนั้นเลย นะตัวเลขโชคลาภเนี่ยมาจากความฝัน นะมาจากเซนส์สัมผัสที่อยาก ที่ชอบนะคือจัดไปเลย ส่วนเรื่องของการงานเนี่ยมีงานด่วนงานเร่งเข้ามา อาจจะมีคนติดต่อให้รับงาน มีคนติดต่อให้ไปทำงาน หรืองานเข้าแบบด่วนๆ ถ้าใครมีงานประจำอยู่งานจะเยอะ แต่ถามว่าดีไหมดีค่ะ แต่ถ้าเกิดใครที่เป็นเจ้าของกิจการทำงานกับครอบครัว ถือว่า ในอาทิตย์นี้มีกำไรกอบโกยได้ นะคะ มีกำไรมีเงินเข้า คนที่เป็นผู้หญิงนะคะ คนที่เป็นผู้หญิงหรือมีใจเป็นหญิงเนี่ยจะได้รับการดูแลมากเป็นพิเศษ อาจจะถูก เปย์ด้วยสิ่งของมีค่าให้เป็นเงินให้เป็นทรัพย์สินหรือให้ ข้าวของต่างๆนะคะ ที่มีมูลค่านะ ส่วน ใครที่มีปัญหาหนี้สินอยู่นะคะ คิดตกวิตกกังวล คิดตกว่าสั้นคิดหนักวิตกกังวลนะคะ บอกเลยว่ามันเคลียร์ได้ มันเห็นช่องทางการทำเงิน มันเห็นช่องทางการที่จะไปพูดคุยขอความช่วยเหลือ หรือแม้กระทั่งการเอาแบบทรัพย์สินของตัวเองน่ะไปแบบ เขาเรียกว่าไปเหมือน ประกันอย่างเงี้ยมีโอกาสนะคะที่จะสำเร็จ มันเคลียร์ได้นะคะ จะไปพูดคุยกับใครในช่วงนี้แม่หมอมองว่าคุณก็มีเสน่ห์พอตัวในคำพูด นะคะทำให้คำพูดของคุณน่ะได้รับการเอ็นดูได้รับการช่วยเหลือคือคำพูดเรียกทรัพย์คำพูดมีน้ำเมตตาพูดง่ายๆนะช่วงนี้จะเข้าหาใคร เขาก็เอ็นดูช่วยเหลือเข้าใจในเหตุผลอยู่นะคะเพราะคุณเป็นคนน่าเชื่อถือนะบอกเลยว่าถ้ามีหนี้สินจะเคลียร์ได้นะคะถ้ามีปัญหาเรื่องราวของการเงินจะเคลียร์ได้จะเห็นช่องทางการทำเงินนะคะมากมายเลยเป็นอาทิตย์ที่ดีเป็นอาทิตย์ที่งานเข้าเงินเข้าจ้า